<laughs> ห่วงพันธุ์
เอากระเบื้องกระลำมาอย่างคันรุ่นได้หลายๆก็เรียบร้อย
อืม
นี่ละลงหลายๆอย่างที่พลาสติกหน่อยอ่ะตะกี้นี่โอ้ตะกี้มันเยอะไงต้องมาแยกลายบุลายอีกเนี่ย
อือหือ อืมอืมอืม
อันนี้บ่มีติ
เก็บพันธุ์ไปด้วยขยายไปเรื่อยอันนี้เริ่มยุบก็เริ่มขยายไปทางไม้ว่าซั่น
เออ
นี่พันธุ์ฟักมง
ว่า ผู้บะเขือออกหน้ามันเห็นมันอย่างดอกพอมันบะเขือมันโทรมแล้วนั้นเขาก็ยัดโคนไปเลยไง
ฟักหอม อืม อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้มันก็โทรมไปเรื่อยๆ
ไล่ไป พออันนี้โซมก็โผล่ทางโน้น
เออมันโทรมบ่ยากปิ้นใส่กระลำทางนี้
ต่อฮะ พอกระลำออกเอาไปลงด้านนู้นต่อ
เออ
อันนี้มันได้เฮ็ดข้างมันบ่เนี่ยนี่มันคุมมะเขือ
เออก็ยังว่าต้นมะเขือสามปีแล้วไง
เอามะเขือนี่เหมือนกับมะเขือหั่นเราบ่ต้องเอาออกเลยต้นมันนะ
ตอนแรกก็เป็นอย่างนั้นน่ะนะ
อ๋อ
พอเขายัดเข้าไปมันก็คุมมะเขือเป็นค้างให้นี่ไง้
โอ ยโอเคโอเค
บ่ต้องไปทำค้างไง
อืมอืมอืม พอมะเขือเริ่มห้างปลูกใส่คอนมะเขือเอาต้นมะเขือเป็นข้างโอ้ก็มองอยู่เด้
ยัดโคนเลย มงเห็นไอ้พี่ทำอะไรเนี่ยเนาะพี่น้องมง
ยี่ก็มองอยู่มันเป็นพุ่มแถว เออแมนแมนแมนเออ ไอเดียนะฮะ ไปปลูกปลามะเขือเก่าแล้วปลามะเขือเก่าสองปีมันก็ยังแข็งแรงอยู่อะ
โอ้นี่ตอนที่สามแล้วบ่เนี่ย เขาปีที่สามแล้วบ่เนี่ยตอน
เออ เออเว้ยประหยัดเฮ้ย
งั้นก็ซื้อลวดใส่ขนาดนั้น
แมนบัวเอาเข้าทาได้นี่
ก็นั่นน่ะมองไปที่
มองไม่ได้สังเกต
ล็อกนั้นมันเริ่มโทรมกันนี่เก็บไปยัดแล้วไง
เออ ก็กลายเป็นมะเขือเป็นค้างมะเขือกับแข็งแรงอยู่ได้เป็นปีสองปีสามปีพะนะ ไม่ได้เป็นรอง
เพื่อ ถ้ามันบ่ตายนะมันอยู่ได้
อืม พริกแพงแหละทำงานให้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเถอะอืม จากต้นมะเขือกลายเป็นพุ่มฟัก
ทำเกษตรกรหน้าเดียวอยู่ไม่ได้ทุกวันนี้
อ่า ดีแล้วอย่างนี้แหละ
ทำตายตายแท้ๆมันปีแห้งเล่าฮะ
โอ้ยไอปีโดนอีกแล้ว ไอปีเอ้ย ทำเกษตรหน้าเดียวเหมือนไอปีแห้งเล่าวะก่อน
ลุกบ่ไหวก็ไอ้เอ้ยมื้อนี้ค่อยป่วย
โอ้ยปีเอ้ย ผมไม่ต้องใช้สมองครับผมรับจ้างครับว่าไง <laughs> นะ ลูกพี่ลูกน้องเขานะ
เอาลูกออนรีบเอาฟังนั่นเด้อความยาว